สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เบื่อเสียงนี้กันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะ เราก็จะต้องมาเรียนภาษาพม่ากันเช่นเคย หัวข้อที่เอามาฝากในวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ แต่ควรต้องรู้ไว้ วันนี้หัวข้อที่นำมาเสนอก็คือ
มยาลา มยาลา
ตัวคำว่า มยานะคะ แปลว่าเยอะค่ะ เวลาเราตั้งเป็นคำถามนะคะ เราก็ใส่คำว่าลาไว้ท้ายประโยคนะ มยาลา แปลว่ามีจุดๆๆเยอะไหม วันนี้เราจะมาเรียนว่าเวลาเราอยากจะถามนะคะ เป็นคำถามในสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากถามเขาว่ามีจุดๆๆเยอะไหม เราจะถามแบบไหนกันบ้างนะคะ มาดูที่ตัวอย่างแรกกันค่ะ
ဒီနေ့ အလုပ်များလား ဒီနေ့แปลว่าวันนี้ အလုပ်
แปลว่างานค่ะ มยาลา เยอะไหม
ความหมายของประโยคนี้นะคะก็คือ วันนี้มีงาน
เยอะไหม เรามาดูประโยคที่สองกันต่อนะคะ
ထိုင်းမှာ စားသောက်ဆိုင်များလား
ไทยแปลว่าประเทศไทยค่ะ
หม่าแปลว่าที่
ไทยหม่าที่ประเทศไทย
ซาเต้าสาย
ซาแปลว่ากิน เต้าแปลว่าดื่ม สายแปลว่าร้านค่ะ ร้านที่มีทั้งกินและดื่มก็คือร้านอาหารนะ
ซาเต้าสายแปลว่าร้านอาหารค่ะ
มยาลาเยอะไหม ประโยคนี้เราจะแปลว่า
มีร้านอาหารเยอะไหม
ที่ประเทศไทย โดยตำแหน่งนี้นะคะ เพื่อนๆเราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์อื่นได้ วันนี้วันเอามาฝากสามคำนะคะ คำแรก
สาโอกสาย สาโอกสาย เพื่อนๆจะเขียนว่าสายหรือจะเขียนว่าสาย
ก็ได้นะคะ
คำที่สองนะคะ พนัสสาย เขียนว่าพี่นัท
เนาะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เจอบ่อย
มากนะ เขียนว่าพี่นัท แต่เวลาออกเสียงต้องออกว่าพนัท พนัท พนัทแปลว่ารองเท้าค่ะ สายแปลว่าร้าน พนัทสาย
ร้านรองเท้านะ
คำแปลอยู่ตรงนี้นะ
กระดานมันเล็กมากเลย
คำที่สามนะคะ เอ็งจีสาย เอ็งจี
แปลว่าเสื้อผ้าค่ะ
สายแปลว่าร้าน เอ็งจีสาย ร้าน
เสื้อผ้า เพื่อนๆสามารถเอาคำเหล่านี้มาใส่แทนที่ได้นะคะ
เช่น ไทหมาซาอกสายมยาลา
มีร้านหนังสือเยอะไหมที่ประเทศไทย
ไทหมาพนัสายมยาลา
มีร้านรองเท้าเยอะไหมที่ประเทศไทย
ไทหมาเอ็งจีสายมยาลา
มีร้านเสื้อผ้าเยอะไหมที่ประเทศไทย ส่วนในตำแหน่งนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อประเทศอื่นก็ได้นะ เมียนมามาอ่าที่ประเทศเมียนมา หรือเราจะใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ก็ได้นะคะ คนพม่าฟังออกค่ะ คนพม่าเก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยนะ เพื่อนๆสามารถใช้ภาษาอังกฤษในชื่อประเทศนั้นๆใส่แทนได้เลยนะคะ ส่วนประโยคที่สามนะคะ เราจะพูดว่า Page มา like and share มยาลา อ่า ตรงตัวเลย มี like and share ที่เพจเยอะไหม มี like and share ที่เพจเยอะไหม เราก็สามารถถามแบบนี้ ถามแบบง่ายๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ
ประโยคต่อมานะคะ เจ้าหมาเจ้าตู่เจ้าตามยาลา เจ้านะคะ แปลว่าโรงเรียน เจ้าแปลว่าอะไรนะคะ
โรงเรียน หมาแปลว่า เมื่อกี้เรียนแล้ว หมาแปลว่าที่
เจ้าหมา
ก็เลยแปลว่าที่โรงเรียน
เจ้าตู่เจ้าตา อ่า เจ้าตู่เจ้าตา
แปลว่านักเรียน
ค่ะ มยาลาเยอะไหม
ประโยคนี้จะแปลว่า
มีนักเรียนเยอะไหมที่โรงเรียน
โอเคไหมคะ วันนี้เราก็ได้ศัพท์เยอะมากเลยเนาะ ในแต่ละประโยคนะคะ ก็สอดแทรกคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมจดโน้ตไว้นะ ประโยคที่ห้านะคะ
มเนกะเอ่งสามยาลา มเนกะแปลว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
อีกครั้งนะ
มเนกะแปลว่าเมื่อวานนี้ เอ่งสา
เองสาแปลว่าการบ้านค่ะ
มเนกะเอ่งสามยาลา เมื่อวานนี้มีการบ้านเยอะไหม
ง่ายไหมคะ
ประโยคถัดมานะคะ เอ่งตา อันเนี้ยตั้งใจเอามาให้สองคำนี้เลยนะ ให้อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่า
เสียงมันคล้ายกันมากและชอบพูดสลับกันนะคะ อยากจะพูดห้องน้ำก็ไปพูดเอ่งสาที่แปลว่าการบ้านนะคะ ก็เลย
พยายาม
เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นความต่างนะคะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเราจะพูดเราต้องระวังนะ อย่าพูดเพี้ยนไปเป็นเอ่งสานะคะ แปลว่าการบ้านนะ ห้องน้ำเอ่งตา ห้องน้ำเอ่งตานะคะ
เอ่งตามาที่ห้องน้ำ หลู่มยาลา หลู่แปลว่าคนค่ะ หลู่มยาลา มีคนเยอะไหม ประโยคทั้งหมดเราจะแปลว่า มีคนเยอะไหม
ที่ห้องน้ำง่ายไหมคะ วันนี้เอาคำง่ายๆมาสอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาลงคำศัพท์ยากหรือลงโครงสร้างที่ยากเราจะได้ไม่งงนะคะ เอาพื้นฐานให้แน่นกันก่อนนะ
เรามาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันต่อนะคะ กาปากิมาเนยาอลุมยาลา กาแปลว่ารถค่ะ ปากิ่งคือเขาใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้นะ มาแปลว่าที่ค่ะ กาปากิมาแปลว่า
ที่จอดรถ
ค่ะ เนยาสถานที่ เนยา
แปลว่าสถานที่นะคะ อัลลุด อัลลุดแปลว่าว่างเปล่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนยาอลุด
แปลว่าที่ว่างเปล่า
มยาลาเยอะไหม ประโยคนี้เราก็จะแปลว่า
ที่จอดรถมีที่ว่างเยอะไหม อันนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ประโยคที่แปดนะคะ
จานปอมาผงยาลา จานแปลว่าพื้นค่ะ
ปอมาแปลว่าบน ไม่มีสูตรลัดนะคะ เราต้องจำนะ อีกครั้งนะ ปอมาแปลว่า
บนนะ ผงแปลว่า
ฝุ่นค่ะ
ผงแปลว่าอะไรนะ ฝุ่น มยาลาเยอะไหม ประโยคนี้เราก็จะแปลว่า มีฝุ่นเยอะไหม
บนพื้น โอเคไหมคะ
ประโยคที่เก้านะคะ บีโร บีโรแทมาซาอกมยาลา บีโรแปลว่าตู้
ค่ะ
แทมาแปลว่าในค่ะ ซาโอกแปลว่า
หนังสือนะ เมื่อกี้เราเรียนมาซาอกสาย ร้านหนังสือ
ซาโอกแปลว่าหนังสือนะคะ มยาลาเยอะไหม
ประโยคนี้เราก็จะแปลว่ามีหนังสือเยอะไหมในตู้ โอเคไหมคะ วันนี้ได้คำศัพท์มาหลายคำเลยเนาะ อย่าลืมนะคะ จดออกมานะ แล้วก็ท่องศัพท์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันก็เอาวิธีการตอบมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าเราจะมีวิธีการตอบประโยคคำถาม
มยาลา
แบบไหนกันบ้างนะคะ วิธีการตอบวิธีที่หนึ่งนะคะ
มยาแดแปลว่าเยอะค่ะ มยาแดแปลว่าเยอะ
ตัวต่อมานะคะ
แน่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 มยาแด
แน่แน่แปลว่าอะไรคะ นิดหน่อย
แน่แน่มยาแด
เยอะนิดหน่อย
ตัวที่สามค่ะ อายันมยาแด
ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ อายันแปลว่ามากนะ
อายันมยาแด
เยอะมาก
ตัวต่อมานะคะ ในรูป
ของประโยคปฏิเสธบ้าง ย้ำกันเกือบทุกคลิปเลย
นะ ประโยคปฏิเสธโครงสร้างคือมะจุดๆๆบูนะ
เยอะคือ
มยา
ใช่ไหมคะ ไม่เยอะ
ก็จะเป็นมะมยาบู มะมยาบูนะคะ ไม่เยอะ
แล้วไม่ค่อยเยอะ คำว่าค่อยก็คือ
เต็ก
เต็กแปลว่าค่อยนะ ไม่ค่อยเยอะ
เต็กมะมยาบู เต็กมะมยาบู
แปลว่าไม่ค่อยเยอะค่ะ
และตัวสุดท้ายนะคะ อายันมะมยาบู อีกครั้งนะ
อายันแปลว่ามากเนาะ
อายันมะมยาบู
ไม่เยอะมาก วันนี้นะคะ วันเอาวิธีการตอบมาให้เพื่อนๆได้ฝึกด้วย ช่วงแรกที่เราฝึกตั้งคำถามไปยังจำได้อยู่ไหม อย่างเช่น มีฝุ่นเยอะไหมบนพื้น อ่า เราก็เลือกตอบได้เลยค่ะ เยอะ
มยาแด
ไม่เยอะ
มะมยาบู
แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกตั้งคำถาม เราก็ควรที่จะรู้วิธีการตอบด้วยเนาะ วันนี้นะคะมีทั้งคำศัพท์ที่ค่อนข้างเยอะ และมีทั้งโครงสร้างเยอะมากๆเลยที่เอามาสอดแทรกให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะคะ วันหวังว่าเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆได้มาเรียนภาษาพม่าพร้อมกับพวกเรานะคะ เราจะได้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันนะ สำหรับเนื้อหาในวันต่อไปนะคะ วันก็จะเลือกเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ มาฝากกันเรื่อยๆค่ะ ในวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆดูแลตัวเองนะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย